เหนื่อยค่ะเหนื่อยเพราะว่าต้องมองว่าเงินที่สะสมมาทั้งชีวิต ทุ่มมากับตรงนี้หมด เมืองไทย 20 กว่าปีก่อนเนี่ยเวลาเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย ตัดเต้านมอย่างเดียวนะคะตอนยุคนั้นก็คุยเอ๊ะทำยังไง คือมีคนไข้เข้ามาคุยจนกระทั่ง มีวันหนึ่งเนี่ยคนไข้บอกขอคุยกับคุณหมอส่วนตัวได้ไหมคะ บอกได้เขาบอกเนี่ยตั้งแต่เขาเป็นมะเร็งเต้านมแล้วคุณหมอตัดเต้านมไปเนี่ย สามีไม่ยอมนอนด้วยเลย เพราะหนูมีนมข้างเดียว เราเปิดมา2 ปีทำไปผ่าตัดฟรีไปทั้งหมด9 รายทำทั้งผ่าตัดที่เป็นแบบ ตัดเต้านมธรรมดาทำแบบสงวนเต้าหรือแม้ทำแม้กระทั่งเสริมเต้านมให้ใหม่ก็ทำนะคะ ก็ทำหมดเพราะทุกจากไอ้ตัวมะเร็งเนี่ย ก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าไปทุกข์ให้เขาคือถ้าเรามองว่าเรารักษาคนเนี่ยพอเรามีปรัชญาการทำงานแบบนี้แล้วมีกองทุนเพื่อที่จะช่วยได้มันก็จะทำให้เราจะ บริหารจัดการในแบบนี้ในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ในฐานะที่เขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเราเนี่ยได้มากขึ้น พอดีหมอจบมหิดลอยู่มหิดลมาตลอดรามาธิบดีอยู่มหิดลมหิดลบอกอัตตานังอุปมังกะเล ก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเราไม่ได้เอาใจเขามาใส่ใจเราเราจะไม่รู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อให้สังคมมันสันติสุขอะเพราะเราจะเอาแต่เราเราไม่เอาเขาแต่ถ้าเราเอาทั้งเราและเขาเนี่ยมันก็ถึงจะไปด้วยกันได้เราในฐานะที่เป็นพสกนิกรของท่านเนี่ยในช่วงเวลาที่เหลือ ก็อยากจะทำอะไรที่อย่างน้อยเนี่ยได้ถวายเป็นพระราชกุศลหมอไม่ ได้เป็นอาชีพที่มันดีกว่าอาชีพอื่นเราคืออาชีพหนึ่งที่เราจะช่วยกันสร้างสันติสุขในสังคมในบทบาทของเรายังไงหมอทุกอาชีพทำได้เหมือนกันหมด
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี